สวัสดีครับพบกับพีทไทยนักคิดอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้นะครับเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะก็ยังลงผลงานให้ได้ชมกันนะครับซึ่งวันนี้เราก็พามาชมงานไทยวัสดุที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคมนี้นะครับถามว่าเรามาทำไมเนื่องจากในปี หกเจ็ด นี้นะครับทางไทยนักคิดนะครับมีโปรเจกต์เพิ่มอีกสามโปรเจกต์นะครับซึ่งโปรเจกต์ที่ทุกคนก็เคยเห็นกันอยู่แล้วก็คือเรื่องของรั้วนะครับเรามีความเชี่ยวชาญด้านรั้วอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรั้วสำเร็จรั้วก่อฉาบหรือจะเป็นงาน custom ที่ให้เราดีไซน์เพิ่มเติมตามความต้องการนะครับก็ มีให้ชมในหน้าเพจอยู่แล้วนะครับงานสร้างบ้านสร้างโกดังอันนี้ก็หลายๆท่านก็น่าจะเห็นจากหน้าเพจแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งในปี หกเจ็ด เนี้ยเรามีโปรเจกต์ใหม่ก็คือโปรเจกต์โรงจอดรถนะครับซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีว่าเวลาซื้อบ้านเนี่ยโรงจอดรถอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยหรือถูกสร้างมาแล้วไม่ตรงตามความต้องการไม่ได้ต่อเข็มไว้ไม่ไม่มีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งเรามาในวันนี้เราก็จะมาดูวัสดุที่มันมีความแข็งแรงมีความเหมาะสมที่จะนำเสนอให้ลูกค้ามอบสิ่งดีๆให้ลูกค้านะครับอันนี้คือโปรเจกต์แรกโปรเจกต์ที่สองครับคือโปรเจกต์บ้านน็อกดาวน์นะครับช่วงนี้นะครับสไตล์มินิมอลหรือไม่ว่าจะเป็นสไตล์นอร์ดิกต่างๆใครที่มีบ้านสวนอยู่ต่างจังหวัดนะครับบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเพราะหนึ่งคือสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับสองคือสร้างเสร็จเร็วนะครับไม่มีงานเปียกนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของวัสดุเหมือนกันว่าเราจะดีไซน์วัสดุอุปกรณ์ยังไงให้มันมีความแข็งแรงนะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุดรวมไปถึงคุณภาพนะครับเพราะไทยนักคิดเนี่ยเราทำงานบนพื้นฐานของคุณภาพการทำงานและมาตรฐานของวิศวกรรมต่างๆนะครับและอันที่สามครับโซลาร์เซลล์นะครับปีนี้เราก็จะผลักดันโซลาร์เซลล์ให้ได้มากที่สุดนะครับเนื่องจากตอนนี้กระแสรถไฟฟ้ามาแรงนะครับพอมีรถไฟฟ้าแล้วทำยังไงครับก็ต้องชาร์จซึ่งหลายๆท่านก็มีปัญหาเรื่องต้องไปหาสถานีชาร์จข้างนอกหรือชาร์จที่บ้านเนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องค่าไฟแพงแล้วยิ่งเดือนหน้าเนี่ยครับมีนาเมษาเนี่ยหน้าร้อนใช้แอร์เยอะแน่นอนนะครับวันนี้ทางไทยนักคิดเราก็เลยจะพามาดูนะครับว่ามีวัสดุอะไรที่เราจะมาตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้บ้างหรือจะนำมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมว่าวัสดุเหล่านี้เนี่ยทางไทยนักคิดเนี่ยสามารถเนรมิตให้คุณลูกค้าตรงตามความต้องการและอยู่บนมาตรฐานของการทำงานที่มีคุณภาพได้อย่างไรไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ จากที่พาเดินชมกันไปเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จริงๆแล้ววันนี้เราก็มีสนใจอยู่ประมาณ สาม บูธนะครับ บูธแรกเนี่ยก็เป็นของ ที เอ็ม ที ที เอ็ม ที เนี่ยเป็นบริษัทเหล็กที่ใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ ซึ่งโดยปกติปัจจุบันทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นการสร้างบ้านสร้างโรงงานเนี่ย ปัจจุบันเราก็ใช้เหล็กของ ที เอ็ม ที อยู่แล้ว เนื่องจากว่าเขาได้มาตรฐานมอกนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก เพราะเราใช้มาตรฐานตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวถัดมาโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็ได้ความรู้จากในงานก็พอสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปปรึกษากับทางวิศวกรรมของทางบริษัทไทยนักคิดก่อนนะครับ ว่าเราจะวางรูปแบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์ยังไงให้ได้มาตรฐานนะครับ ติดตั้งยังไงให้ลูกค้าประหยัดมากที่สุด แล้วสามารถใช้งานกับการไฟฟ้าได้โดยไม่มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะครับ และอันนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราก็คือ โรงจอดรถนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ตัวอย่างหลังคาโรงจอดรถมามีหลายแบบเลยนะฮะที่โชว์ในงานก็มีทั้งแบบแสงผ่านได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าการจอดรถหลายๆคนก็เจอปัญหาว่าจอดรถแล้วเอ้ยรถมันร้อน อยากจอดในร่ม ไม่อยากเปียกฝน อยากให้แสงลงมา แต่ก็กลัวร้อน นี่วันนี้เราก็มาดูวัสดุให้นะครับ ว่าวัสดุไหนเนี่ยจะเหมาะกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่จบจากงานไทยวัสดุนี้ไปนะครับ โปรดติดตามไทยนักคิดนะครับ ว่าโปรเจกต์ที่เราพูดไปเนี่ยจะมีอะไรมาให้คุณลูกค้าได้ชมบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพีทไทยนักคิดต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่งานหน้าครับ สวัสดีครับ